มันไปใส่
นี่อ้อเราจะให้ดูว่าเราจะใส่ชุดแบบไหนเราจะส่งไปให้ดูนะ
ไหนอะมาดูดิ
ส่งไปในกลุ่มเลยแล้วกัน
เราจะใส่แบบกระเทยดีกว่า
ส่งไปที่พลอยจากตา ตาพอ มัน
ธรรมดาธรรมดาพอ
อุ้ย
ตายแล้วกู
เกินไป
ตายแล้ว โอเค โอเค ไหนอะ
ก็เกินไปแบบนี้
อดามแบบนี้สวยไหมอดาม
มึงมันไม่เหมือนเขาหรอกเอาดีๆหวานมีชุดคู่หรือยังเขามีชุดคู่กันหมดแล้ว
กูมีชุดคู่นะมึงเนี่ยชุดคู่แบบนี้เบาๆน่ารักน่ารัก
ไหน
ไหน
กูเก็บอดามแบบนี้สวยไหมอดาม
เกิน อยู่
กูยังใส่ชุดนั้นอ่ะ
อืม <laughs> มีผู้ชายอยู่คนเดียวในกลุ่มอะแล้วมานั่งเลือกเสื้อผ้าให้อะน่ารักว่ะ
ตอบมึงตอบกูยังอดามกูถามว่าแบบนี้ได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
ใส่ละแล้วถ้ากูใส่ละ
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
สองมาตรฐานสัตว์
จะเอาไปแค่ตัวเดียว
ไม่สบายสบาย
ก็มึงเก่งไม่ใช่เหรอ
ต่อให้มึงร้องกันถึงวันอาทิตย์อะเอาดิ อย่ามา
ไอโอมมาซ้อมร้องเพลงอ่ะมึงกูจะบอก
เออ
ไอโอมซ้อมร้องเพลง
สุดยอด
ต้องมาโขงมันด้วย
ก็มี F ไหมอ้อ
เอฟ
อุ้ยกู F ก่อนอ่ะจะพาเน็ตมึงเร็วกว่า
เท่าไหร่มึงไอ้นี่ดิ
เน็ตมึงเร็วหรือเปล่า
มึงเอามาประมูลมา
2 บาท
โอ้
โอ้
5 บาท 5 บาทเลย
เริ่มต้น 50
10 บาท
ปิดละ100เริ่มต้น 50 2 บาท 2 บาท
50 บาท 50 ตังค์
100 สตางค์มึง100 สตางค์
12 บาทเลย
60
อู้
ไป
70 บาท
อุ้ย
มึง จังหวะนี้ถ้ากูเป็นแม่ค้ากูร้องไห้ละ
เก็บกันได้แบบว่า
กูอยากเสื้อผ้าที่ให้ดูนี่คือไม่ได้ใส่นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใหญ่ปิด
เห็นไหมก็บอกแล้วอีเหี้ย อุ้ยอ้อมึงยกผมขึ้นนิด เอออย่างนั้นแหละ
เป็นอะไร
เดี๋ยวยิงด้วยความรักเลยจ้ะ
ไหนไหน
เฮ้ย
อุ๊ย
มึงเก่งไม่ใช่หรอเนี่ย
โอ้ย ไม่
คนแล้ว
กูบอกให้มึงร้องให้หมดเพลงร้องให้หมด
อย่าให้มันร้องเถอะมึงจำตอนม.1ไม่ได้เหรอ
อีโบใส่เสื้อตัวนี้จริงใช่ปะ
มันล็อกแรกละ
ถ้ามันมีซ้อนแผนซ้อนแผน
เอามาให้ด้วย
เขามีลำโพงแข่งไหมวะ
กูแผนวันนี้กูบอก
มึงเอาลำโพงไปด้วยไหม
แต่งเสื้อแค่แต่งตัวมึงจะแผนซ้อนแผนอะไร
ใครจะมีลำโพง
ก็อย่ากลัวพวกมึงบัฟอะกูก็เอาไปเลยแหละ
มึงก็ต้องเอาไปอ่ะ
มันแบบมันเวอร์อะมันชอบเวอร์อะแล้วมึงดูดิมันบอกมันเตรียมรองเท้าบูทไปมึงรองเท้าบูทยังไม่อยู่ในแผนกูเลยนะ แผนอีอ้อแผนหนึ่งของอีอ้อคือมีรองเท้าบูทแล้วอะมึงคิดดูดิ มันบ้าแล้วอะ กูไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ
ตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าจะใส่ชุดอะไรดีเนี่ย
กูต้องจริงจังขนาดนั้นเออมีหมวกด้วย
ไอ้นี่ไปด้วยนะใครใช้ยาสีฟันเทพไทยเอาไปหน่อยนะ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ไปทะเลก็คือ
โอเค
สรุปว่าเราจะไปทะเลด้วยใช่ไหมเราต้องไปทะเลได้ดีเราไปทะเลเราก็ต้องมีรูปที่ทะเลดิวะ
ไปก็มันอยู่
ไปเดินไปไงเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำเราใส่
ก็มันติดเจ๊คาเฟ่ที่ ไปอ่ะ
เราก็
เราไปใช่ไหมเราไปถึงเราก็จะไปเตรียมของนี้นิดหน่อยเราก็จะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
โอ้โหโอ้โห
ถ่ายแล้วก็จะไปเดินไปทะเล
มึงทำกับข้าวค่ะ
เออ
ไปถึงปุ๊บทำกับข้าวเลย
กับข้าวค่ะ
น้องสาว
มึงไม่มีแผน
น้องสาวคะ
จะท
ฟังหัวหน้า
มาแล้ว
ใครจะพูดต่อไปยกมือองค์ประชุมกูเดี๋ยวกูอีนี่ไม่มีมารยาทในการประชุม บล็อก ใครก็ได้บล็อกมันขอให้พระลงโทษเป็นอย่างหนักอย่างหนักด้วยเถิด พระไม่อวยพระพรมึงแน่กูแบ่งบันนี่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
มึงนั่นแหละ
บันนี่อยู่ในหัวกูแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูจะไปนอนรอเถอะ
กูจองอีโบ
บอกแผนมึงมา
กูปวดหัว
อีพลอย
กูจ้างอีโบถ่ายรูปกูจ้างอีโบ
อีพลอยคู่กับอดัม
กูจ้าง อีเหี้ย
อีโบ
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
คู่กับพี่เอ็ม
มันไป
อีเบสคู่กับพี่ป้อม
มึงจะเอาเพลงใช่ไหม
ไอโอคู่กับอีปัง ไอโอคู่กับอีนิว
มึงจะเอาเพลงใช่ไหม กูพูดกับใคร
ฮะ มึงคู่กับพี่ป้อม
พูดกับใคร ไอโอพูดกับใคร คือป้อมถ่ายรูปสวย
กูคู่กับใครนะ
อีโบ
เหลือแฟนกู
มึงคู่กับไอหลังเป็น
เขาคือใครกูยังไม่รู้จักเลย
ไอ้หลังแฟนอีนิว
มึงจะได้ไม่มีใครได้รูปไง
อ่ะมันมีเหลืองแรก
เหลืองแรกไม่มีมันเป็นสีเขียวกูจะใส่
อ้าว
เธอก็เลิกใส่ฟิลเตอร์วะแล้วก็ดูสีจริงๆมันเป็นแบบไหน
โอ้ย
แม่งเขาจะได้รู้กันสักที
ไอ้เหี้ยบอม
พูดแบบนี้ก็พูดแบบนี้ก็บล็อกอีอ้อเลยไล่มาออกจากกลุ่มเลยทำแบบเนี้ย
มึงนี่
แม่ง
กดตามไปเลย
ได้มองสีมันสีเหลืองไม่จริงจริงๆมันจ้าอะไร โอ้ยขาดฟิลเตอร์จะรู้วะเนี่ย
กูจะฆ่าตัวตายเพื่อ
ชีวิตเราปลอมไปจันเสื้อผ้าแล้วอะเนาะเออ
เออเนี่ยขนาดสีเสื้อผ้ายังปลอมอะ หัวจะปวดเลย
โอ้ยครูหัวจนกูปวดท้องเลย
หัวจะปวดแล้ว
เมื่อกี้นั่นเป็นเสือไงบอม
สรุปว่านั่นมันสรุปว่านั่นมันสีน้ำเงินจริงเปล่าเสื้อ
เอาฟิลเตอร์ออกเยอะกูก็อยากรู้เหมือนกัน
อีโบเขียว
อะไร
เฮ้ยโบ
อะไร
มึงจะทำคอนเทนต์ให้กูจงทำคอนเทนต์ให้กูด้วยจงทำด้วย
ทำอะไรอ่ะ
รอบกองไฟ รอบกองไฟ รอบกองไฟ
ซูรูเหรอ
มันไป รู้
มึงจะเอาไปจริงเหรอเอาถามกูถาม
ซูรูเหรอ
เยอะ
รู้
เอามึงพูดมาซิว่าเป็นธีมอะไรมึงบอกมาซิเพื่อนทายไม่ถูกอ่ะ
รอบกองไฟ
ไปไง
เอ้ยเรามีกิจกรรมไหมเนี่ยตอนนั้นคือเรามีกิจกรรมไหม
กิจกรรมรอบกองไฟไง
สี
ขนมมาอีกแล้วนะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
กูกินจนกูโดนด่าแล้วเนี่ย
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะใครจะเข้าก็เข้ามา
ติดถึงห้องอะไร
เมาไปเลยเมาไปกับบานนั่งกินไว้ตามรถตลอดทาง
กูเลยกลัวกูทำ
กลัวไม่เมาไงพี่แล้ว
กูไม่เมา
อ้อ
ไม่ผ่าน
ฟิลเตอร์ไม่ได้ช่วยอะไรมึงแล้วฟิลเตอร์มันลอย
กูจะถ่ายรูปสองเก็บทุกเฟซ
ฟิลเตอร์มึงลอยค่ะ เห็นแต่ปากค่ะ
ไป
ฟิลเตอร์มึงลอย
อ่ะโพกผมไปเลยแล้วล่าสุด ได้อยู่
เออน่ารักน่ารัก
เนาะ จริงๆแล้วมัน ได้หมดเลยอ่ะมันอยู่ที่หน้าคนแล้วตอนนี้กูว่า
อืม
ชุดอะมีหมดเหลือแต่แค่จะใส่ตอนจะใส่ชุดไหนแค่นั้นแหละ
ใช่จะมีเวลาเปลี่ยนไหมแค่นั้นแหละกูต้องเป็น The Face Thailand
ยังไม่หมดอีก
อันนี้ไว้ใส่ตอนกลางคืนดีกว่าอันนี้ไว้ใส่ตอนที่แบบใส่ชุดว่ายน้ำคุ้มเนาะ
บอมไปนอนไปบอม
เธอ
แล้วขอโทษเด้อ
หลับ
ที่พาเธอมาฟังอะไรอย่างนี้
เธอหลับยัง
ไม่เราไม่ได้ฟังเมื่อกี้เราเพิ่งมา
อุ้ย
เอานี่ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เราเดินออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้
อืม
เราจะมาแล้ว
มึง
อีอ้อมึงเครียดจริงนั่นน่ะ
มันคิดแล้ว ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยพ่อไงมึงก็ปั
โอ้ยบอกให้มันไปชุดนี้แหละจบ
งปุริเย่
ไม่คือชุดอะมันมีเยอะแต่มันใส่ไม่ได้ไงมันก็เลยเครียดไงตอนเนี้ย
ก็เอามาขาย
ลอง
โผล่หัวประกัน
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอไอ้แดงมันเป็นนักสู้ สู้ ไปดู
มันอีขวัญมันหัวเราะเบาๆอย่างนั้นมึงรู้ได้เลยนะมันไม่มีแผนในชีวิตอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวกูส่งคาเฟ่ไป
ตอนนี้อีขวัญคิดได้อย่างเดียวคือกู
ช่วยเลือก
ดี
จะตื่นไปให้ทันยังไงนะที่พวกมันจะไม่ด่ากูเพราะกูจะไปสาย
กูจะด่า
กูโดนด่าแน่เลยไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่ มา กูจะด่ามันจริงๆ
พวกมึงอย่าด่ากูแรงนะ
มึงต้องตื่นให้ทันมึงอย่าเป็นเหมือนตอนการอีกกูจะด่ามึง
พวกมึงด่า
ไม่เป็นไรมึงเอาที่มึงตื่นนอนพักผ่อนให้เพียงพอจะได้เล่าได้ดีๆไม่ต้องรีบ
แหละ4-5 ทุ่มเหี้ย
มันหายไปไหนโยมันทำอะไร
เราสวยอยู่แล้ว เราสวยที่สุด
อันฟิตติ้งชุด
อียอยมันเห็นอย่าง
ยังเลือกกันไม่ได้อีกเหรอ
อีนี่จนเลิกงานแล้วนี่โอ้
ไม่ใช่พักเบรก
อีอ้ออีอ้อ